โดนครับ ใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นผมว่าระยะหวังผลแล้ว อยู่ลึกครับ หันหน้าใส่โดนดิ สวัสดีครับ พรานช้าง ฉายเดี่ยวครับ มีป่าน้องนี่เนาะ หยุดเทศกาลครับ หัวคาล่า เบิ่งว่าสิหมานบ่ มีตูบ่ล่ะ <laughs> ขึ้นเงียบๆแล้วปลาหน่อยพี่น้อง ยำยำยับเต็มน้ำอยู่ เฮ็ดคลิปยากยากพี่น้องบ่ค่อยมีตู ปกติผมสิลงอาทิตย์ประมาณ อาทิตย์หนึ่งประมาณ3คลิปตอนนี้2คลิปก็ลำบากครับพี่น้อง ปลาหายากครับหาตัวยากขนาดได้ช่วงนี้ มาพี่น้อง มาตามลุ้นว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ปลาใส่ทอดพี่น้อง บ้าแค่ขนาด ปลาตัวบักงามพี่น้องตัวใหญ่พร้อมใช่หรอเอาได้ไหมครับ โดนบ่ บ่โดนซ้ำจี บ่ถืออีหลีพี่น้องอุ้ยอุ้ย เป็นไปได้ ปลา อุ้ยตัวใส่ 3-4 ขีดนะพี่น้องยิงบ่ถือคนนี้ เรียบพื้นมาเลยพี่น้อง โดนครับ ดอกสองให้โดนพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ลูกดอกที่เด็ดสายล่าครับ เงี้ยงธรรมดา4 มิล 40 เซน โอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง ใส่งามครับ นี่ครับผม อยู่ลึกพี่น้อง ติดพื้นเลย นี่ปลาใส่นี่พี่น้องหลายหลาย เอาแล้ว งานเขาแล้วพี่น้องดึงบ่ขึ้น ขึ้นมาอุ้ยขึ้นอยู่ มันก็สิบ่ขึ้น ติดยังไง ติด ใส่ทอดพี่น้อง โอ้ยก็มาลึกเกินเนาะ โดนบ่น่าจะโดนนะโดนครับ ถือใส่โอ้ถือดีอยู่ครับ ปลาตัวนี้หายากครับพี่น้อง ใส่ครึ่งกิโลนี่โอ้ย ฟุกคนเด้อจังสิพ่อ นี่ใส่ดีนะพี่น้อง พอได้ทอดครับ ติดคลิปพี่น้อง จะสิลิงได้ มันย้อนเสียงน้ำพี่น้อง แต่ว่ายิ่งยากครับไม่ค่อยเห็นตัวเห็นเพราะลางๆเหรอเห็นเพราะเป็นเงา ใส่งามอยู่ใส่ทอดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ทางทางก็ซัดไป4 แต้มครับ ไปครับว่าง่ายไหมเขาขอตัวหน่วยดีกว่า โอเคครับ4 แต้มพี่น้องตัวนี้ใส่งามครับกันได้ใส่นี่เนี่ยโอ้ ยางครับพี่น้องมันหนึ่งหาตัวพ่อครับ มีใส่นี่กันยิงใส่เนี่ยถังแตกครับ กันเอาอีหลี โอ้ยนี่กันใส่นี่เดี๋ยวเอาอีหลีนี่ถังแตกครับ โอ เคครับผม โอ้ เขาวางอยู่ซื่อๆเจ้าก็ไปเขาเนาะ เงือดหลาย เดี๋ยวออกให้ เขาไปอย่างแต่นี้เด่น โอ้ยเนาะ เอาไปไปเอาไป เอาไปมึงเดี๋ยวออกให้ อย่าดิ้นที่ละเฮ้ยจะเข้าไปยัง ไป จะเข้าไปยัง เงือดหลาย วางยุ่นเปลี่ยนไปเข่าอยู่นี่ โอ้ถือเสยพี่น้อง โอ้ย เห็นนั่นอยู่นี่ครับเห็นห้องล้างนี่บ่กล้ายิงมันอยู่ลึกแห้ง มานี้มันนอกเลยติ เต็มบ่เต็มบ่โอ้ย ตัวงามพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ โอ้ โอ้ยพ่อตัวอยู่พี่น้อง เท่ได้ขึ้นปืน เท่จะเปิดกล้อง มันนี้พ่อเห็นพ้องล้างพี่น้อง เพราะมันสิบ่ได้ยิงแล้วมันอยู่ลึกแห้งอยู่เป็นเมตรครับ ก็เลยบ่ตัดสินใจว่าบ่ยิงรอมันขึ้น มาเห็นพุ่นครับเห็นขาวๆอยู่ไกลพุ่น เห็นทั้งหลังครับสัตว์เลย ฟุกถือเสย ลูกหอยบ่ทะลุพี่น้อง โอ้เบิ่งครับตัวงามเด้ตัวนี้ สวยงาม ดังนี้เด้อพี่น้องเสียงเพิ่นปั้นน้ำกุ้งครับ ปั้นบ่อกุ้งครับ สูบน้ำกุ้งครับ พี่น้อง โอเคอยู่ครับพูดอ่ะอู้ ใส่เงี้ยอยู่ดิตัวนี้ใส่นี่หายากพี่น้องบอกเลยว่าหายากเงี้ย โอเคครับโอ้ตัวนั้นปะนี่ โอ้ขาวชันๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเสียขาตรงถูกมือนี่นี่ก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้กู้หลังใส่รู้พี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ครับพี่น้อง ใส่รู้พี่น้องโอ้ยด่านนี้ก่อนนี่ไฟระเบิด มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วแต่อยืลึกครับเป็นฟองล้างนี่แหละ โดนบ่ มันบ่โดนพี่น้อง อุ้ย ส่วนลึกปวดพี่น้องรอด ลึก นี่พี่น้องหนีกันหนี ผมไต่ห้องใหม่มั้ง ส่วนลึกปวด พี่น้องเข้ามานี่นะพี่น้อง เห็นพ้องล้างแต่ละ อู้ลึกห้องกันเลย ขามอีกดอกนี่ ชัดเลยว่าขาม โอ้ย ไปแล้วบาดดิ ไปแล้วพุ่นโอ้ยเขียดจะกองพี่น้องบาดโอ้ไม่น้อยใส่รู้พี่น้อง ตาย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  เนี่ยอยู่ยิงปลาคิดนี่พอถือ ฝีมือตกคักตัวนี้ไหม โอ้ ไปแล้วพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ บ่ได้กินจังสิ หลังจากสัตว์พลาดไปครับพี่น้องเงียบกริบเลย เวียนอย่างจักเดียวมีแต่ปลาหน่อยครับ ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง สองตัวนี้ไม่ได้ทายเลยมันตัวน้อย โอ้งามครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยตัวใหญ่เก่าใส่นี่เหรอพี่น้อง พอได้ถอดอยู่ครับ มีเหงื่ออยู่ เลยถือเขายิงมาหัวบาด หัวเป็นแผล มาพี่น้อง เบิ่งไม้นี่ครับ ไปครับ พี่น้อง เบิ่งไม้นี่ครับไม้สน เป็นยังไง มันจะมีตัว โอ้ไม้งามพี่น้อง พี่น้องมาบ้าน รุ่นวันที่เป็นไหนที่มีตัวเข้ามาบ่ ปลาจนเขาจันพันพันมาพี่น้องแต่มันอยู่ไกลครับ ไก่เงี้ย ใต้น้ำลึกครับ เขาจันพานจันพานใต้น้ำรอมาจังหน่อยครับ อาจจะโดนเนาะ โดนครับ ใส่งามอยู่พี่น้องไม่รู้ว่าโดนใส่ ลูกลึกมันก็เป็นขาว ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้ ครึ่งโล โอเค โดนดีครับ ต่อครับผมเมื่อกี้นี่ผมโยนลงใหม่ลงไปครับพี่น้องมันได้แลนเข้ามา ไปมาฟังทางบุญโยนใหม่ตอนนั้นลงไปครับ เลยเข้ามา ปลาตัวนี้พี่น้องว่าจุดง่ายไหมครับ ไก่เฮี้ยง น่ะ นี่ลองวัดเบิ่งมันเป็นไงเป็นฟุกหามันฟุกไปแล้วพุ่น โอ้ย ลูกดอกไปถึงพอดีพี่น้องแต่ว่าพอถือดอกขึ้น ตกไงเลยไหนใส่โลครับ เข้ามาไกลเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ครับเข้ามาได้ คนละตัวเลย ตัวนั้นแดงๆตัวนี้ดำๆครับคนละตัวละ ใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นผมว่าระยะหวังผลแล้ว อยู่ลึกครับ หันหน้าใส่ หันหน้าใส่โดนดิ อู้ตัวแดงอย่างนั้นพี่น้องใส่รู้ไหมว่าไม้ไหมตัวคู่กันนี่แหละเสียดายครับ อันนี้ตัวน้อยครับ หันหน้าเขาครับมัน ว่าโดนยังไง ผมเบิ่งพี่น้องนี่ซ้ำตัวกับตัวแรกครับ แต้มสองครับผม หลังว่าจะย้ายไม้ครับ อยู่ล่างๆอยู่ไกลผลตัวใหญ่ มันยิงตัวใหญ่ตัวนี้บัดร้อยของมาเบิ่งครับ เฮ้ยใส่ใหญ่กว่าตัวแรกอยู่ครับพี่น้อง หันหน้ามาครับ นี่เข้านี่เลย เข้านี่ ทะลุนี่ครับ โอเคครับผมใส่สวยอยู่ ไปครับง่ายไหมบัดนี้ โอ้ นายหลายพี่น้อง เชือกขอด เสียของเลย เชือกขอดครับ เชือกนี้ไหมครับเชือกเส้นนี้ ตัดกระทิงยาวโหดบาดนี้โอ้เสียดาย แต้มสองครับพี่น้องอันนี้แต้มแรก แต้มแรกแต้มสองครับแต้มสองนี่ก็แต้มแรกครับ แจ๋ว ไปครับต่อครับ